เอาวันนี้ มื้อนี้ทีมงานปะทะกันเลย พันเกี่ยวบองเจ้า
ยัง
เจ้
แต่ว่าเกี่ยวมาแล้วหน้าผมเกี่ยวมาแล้ว
โอ้หน้าพุ่นทงมาแล้วเกี่ยวมาแล้ว
เออหน้าอยู่ เจ้าไง
เดี๋ยวเขาเจ้าไง
เออ
เลี้ยวนี้ก็ มื้อนี้ปะทะทีมงานผู้ใหญ่บ้านครับเกี่ยว ทีมงานสายจ๊วดปะทะผู้ใหญ่บ้าน มื้อนี้ นี่รถผู้ใหญ่บ้านครับ70ตู้แอร์ครับผม ปะทะ DC 93กับ70พัดนะ มันแคบสายไฟครับมันมีสายไฟมันต่ำ ก็เลยได้โยก เขาเล่ามันแจมหลาย เดี๋ยวเอาไปเทเมื่อตากให้เราเบิ่งเม็ดแดงยิ่งคืนอยู่
เนี่ย ให้เขาแต่ละหน้าแต่ละคนปีบ่ได้เทคิกเก่าเนาะ
บานนี้มาเปลี่ยน
ก็เจ้าบ่ใส่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวใส่ข้าวเจ้า
บานมันเลยเฮ็ดให้
แกมที่ละบาดนี่
บานเพิ่นบ่สุมเพิ่นไถเลย มันก็ ขึ้นแล้วบานเขามันขึ้น
เอาไปหยังเนี่ย บ่ใส่ข้าวยังบ่ใส่เนาะบ่เปลี่ยนแผนใส่ข้าว
<laughs>
น่าพูดเนี่ย
บ่ยังก็เลยว่าเพิ่นเอาไว้แต่ไปตาก
เออ เรียกกินอะไรวะ
สีกินแน่ให้เป็ดให้ไก่ไปแน่ล่ะ
โอ้ยไปย่านน่ะมาบ่เฮ็ดจะบ่ซื้อกินของเขานั่นน่ะ
แม่นแม่น
เขาบอกได้บ่ถามซื้อ คนน่ะถามซื้อเขาแฮงนี่
ครับ ยังมีลงสีพร้อมยังคนมาถามซื้อว่า
แม่ บ้านไหนมาหาซื้อตลอดทุกปีให้อำนาจอ่ะ
ครับ เดี๋ยวเทใส่รถไปตากหมดเลยครับเนื่องจากว่าเขามันแจ่มไหมเนี่ย ปีนี้เจ้าไม่ได้ไปน้ำรถบ่
บ่ไปปีนี่งานมันหลาย
ว่า เอา แม่มันนี่ลังวืนๆเขามาวันนี้รถเกี่ยว
พูด
4
แล้ว
3 4 5คันวันนี้
ได้หรือเปล่า
ขึ้นนี้ก็ได้ขึ้นนั้นก็ได้ รถอีแน่นมั้งคันนั้น ของอีแน่นมั้งมา เพราะว่าเห็นรถหกล้อน่าจะเป็นหกล้ออีแน่น ข้าวเหนียวเกี่ยวข้าวเหนียวออกก่อนเอาต้นกระแบงนั่น กรอกสอบกรอกสอบ เอาตัวนี้เอาเมื่อต่างมันแกม น่าหน่อยว่าจังได
แล้วว่ามื้อใดก็มามื้อนั้นโลด
เออ26เกี่ยวให้เรา
บอกว่ามี26กับ27
เออ
มื้อใดก็ได้เพิ่นว่า
เออเออเอา
สะดวกเบิดแต่ว่าบอกมัน
เออ
บ่แก่เด้อ
บ่เป็นหยังเดี๋ยวเฮาขึ้นได้หมด
โอ้ยเราว่าสิได้ย้อนเอาหรือจังใด
บ่ต้องย้อนเอาออกหมดเลยช่วงฮอดวันที่26 27
ก็เลยว่า รถใส่
รถบักบุญ
ไป
บักอาทิตย์ หาคันอะไรอยู่นี่พุ่นอีแน่นกับเขามาพุ่น เออรถอีแน่นที่นั่น
พอแล้วอยู่ฟังพุ่นอยู่
นั่นกำลังมานั่น
ตรงขามหน้าอีแบงค์นั่นแม่มีสองคัน
ก็นั่นดิมันลากมานั่น มันยางน้ำกลนกันมานั่น นี่เดี๋ยวมันมาแล้วนี่เทเล่เทเล่หกล้ออัน กระสันเขาก็ออกไปแล้วเตือนออกไปบ่ได้ เอา อันนี้รถผู้ใหญ่บ้านบูนครับพี่น้อง รถ70อุ้มตู้แอร์ นะครับ เปลี่ยนคนขับเป็นวาเลนครับรถคันนี้ ตอนนี้ก็อยู่นี่70 93 70ครับแล้วก็จะมี 68เพิ่นมีอัน95มาอีก2พุ่น มาแล้วมาแล้วพ่อใหญ่หกมาแล้วโอ้ยพ่อใหญ่น้อง พ่อใหญ่น้องหน้าลม
ได้ละรถเจ้า
ฮะ
ได้ละรถเจ้า
แมนมาทั้งสองคันนี่ดิ
โอ
บอก
้
ไฟเขาแก่วะนั่น
เออ
แต่มันลงเกี่ยวไหนเกี่ยวหันบ่
เกี่ยวนั่นเกี่ยวไปเกี่ยวอยู่ ไปสั่งรถเป่าให้เขากัน
โอ้ ไป
เขาจะหลอกคนไหนสั่ง
ต้องไปขอขึ้นเม่งขอขึ้นเม่งบอกว่าผมมาขอขึ้น เอา เจอ ทีมงานเสียไพ่ครับนู่น สีไพ่สาลีวงศ์นู่นอีก2คันครับ DC 95กับ DC 70ไปเนียง
ไหนขั้นไหน
มาเกี่ยวเขามาเกี่ยวเขา
มาเกี่ยวเขาไปเนียงเจ้าเสยเลยเนาะ
20 ตันมื้อนี้20 ตัน
เอาจังไหน
ฮะ อันนี้ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ผมถ่าหลีข้างรถเพราะยังน้องซื่อ
นี่เขาพันหยัง
จักเพิ่นเด้ วันตะเม็ดข้าวเจ้าที่แรก เอาเดี๋ยวเอารถเมื่อเอาเข้าไปตากให้พ่อเพิ่นก่อนครับแล้วสีฟ้ามาใส่ข้าวเจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมมื้อนี้หาขั้นประท่านกัน นะครับเดี๋ยวสิถ่ายคลิปให้พี่ๆน้อง FC เบิ่งลงทงนั่นล่ะติดพ่อเฮานั่น